ครับวันนี้ครูสอบฮันแน่ออนทัวร์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว บ้านของท่านโฮจิมินห์ที่ อยู่นครพนมนะครับ วันนี้เราเข้าไปดูว่าประวัติความเป็นมาของคนเวียดนามที่เข้ามาใน ประเทศไทยมีประวัติยังไงนะครับวันนี้เราเข้าไปดู เพื่อนๆที่เข้ามาเที่ยวนครพนมนะครับก็ เข้ามาเที่ยวหมู่บ้าน ของลุงโฮจิมินห์นะครับ เป็น สถานที่ ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับ เข้ามาด้านในครับ ใน พิพิธภัณฑ์นะครับ ประวัติศาสตร์ของ ยวนนะครับ ด้านในครับก็จะเป็น บ้าน หลังที่ ลุงโฮจิมินห์ได้มาอาศัยอยู่ใน ประเทศไทยของเรานะครับ ครับที่ยังไม่รื้อนะครับแล้วก็แค่มีการต่อเติมนะครับ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ กับ คนไทยเราได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านไม้ทรงโบราณนะครับก็อายุประมาณ ร้อยกว่าปีนะครับร้อยกว่าปี
ครับ
โอ้
นี่ลุงโฮสุดแท้จริง
ลุงโฮจิมินห์นะครับ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของของ ของโฮจิมินห์นะ
ที่ที่ได้มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนม
อ๋อ
หลังจากที่เดินทางจากเวียดนาม ก็มาพักอยู่ที่นครพนม
อ๋อ แสดงเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นคนเป็นบุคคลที่ให้ อ่า
กำเนิดเวียดนาม
กำเนิดเวียดนามในในประเทศไทย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีลูกหลานตาม เยอะมากนครพนมเนี่ย
ครับ
มีคนเวียดนามเยอะมาก อันนี้จะมอง ชื่อว่าจะมอง นี่
นี่หมวก
หมวกอังโล
<laughs> ตัวนี้เป็นที่มาเลยนะครับที่มาของ คนที่เข้ามาอาศัยอยู่ใน ประเทศไทยของเรานะครับ
ของแท้ค่ะดั้งเดิมเลยค่ะ ใช่ ไส้หมูไส้ถั่วค่ะ
เคยเห็นแต่อยู่ในรูปนะครับ <laughs> ไม่เคยมาสัมผัสสถานที่จริงนะครับตรงนี้เป็นสถานที่จริงเลยนะครับ
สอบมาดูอาหารเวียดนาม
ครับ
เยอะนะคะมาไม่เยอะค่ะ
ต้มเวียดนามนะคะ
อันนี้ของแท้ครับเนี่ย
ของแท้
ของจริง
ของ
ค่ะ
อันนี้
เลย
แท้นะ
ของจริงนะครับข้าวต้มเวียดนาม
ค่ะ
มัดใหญ่เลย
ถือว่า
ของพี่ทอนสี่ร้อย
ซื้อตัวนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้
โอเคจ้ะ
ถูกต้องเลย โอ้
ปักหมุดเลยใช่ไหมพี่
เรามาถึงที่
ปักหมุดเลยเนาะครับผม
แม่
ข้างทางก็เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆนะครับ โบราณนะพี่นะ
ใช่
โอ้
อ่าจำได้ว่าตอนสมัยเป็นเด็กๆอ่ะเคยไป
เราเรียกดอกอะไรพี่
เคยไป หาหน่อไม้กับคุณยายก็ไปเจอดอกประเภทเนี้ย
อืม
ซึ่งไม่เคยเจอมาแล้วห้าสิบปีผ่านมาแล้วนะคะ
เพิ่งมาเจอ
เพิ่งมาเจอเนี่ยค่ะโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เคยมี
โอ้นี่เนาะพี่เนาะ
เนี่ยยังหลงเหลือไว้ถือว่าสุดยอดน่าจะเป็นสมุนไพรอะไรสักอย่าง
ครับ สีแดงหมดเลยนะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ ยังคงให้เพื่อนๆได้มาศึกษา ตรงนี้เป็นเตาโบราณที่สมัยก่อนผมก็เคย
ที่วางเตาที่วางเตา
เป็นที่วางเตาสำหรับ ก่อไฟนะครับตรงนี้
เขาเรียกเฮือนไฟ
อ๋อเรียกเฮือนไฟนะครับ
ภาษาอีสานเฮือนก็คือเรือนค่ะก่อไฟหุงข้าว
อืม
ค่ะ
โอ้ นี่นะครับ ก็ยัง ตรงนี้ทำด้วย เหล็กสังกะสีนะครับ อยู่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงแก๊ส
ที่แต่ก่อนนี้ก็ใช้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช้แก๊ส อันนี้เคยใช้ แล้วก็โม่ที่โม่แป้ง
ตัวนี้เป็นที่โม่แป้งนะครับ
อ่า
เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ของ เวียดนามได้นะครับ ที่ท่านเข้ามาใน ประเทศไทยของเรา
ทำข้าวปะทำข้าวปุ้น
อ๋อ
ของอีสานก็ใช้ตัวนี้โม่
นี่ ตรงนี้เราเป็นอุปกรณ์ ตำข้าวโบราณนะครับ เป็นครกโบราณนะครับ ก็ยังคงไว้ให้ คนรุ่นใหม่ได้มาศึกษาดูอยู่นะครับ นี่นะครับ
ที่จริงตัวนี้ก็จะเป็นคมตัวนึงนะ
อ๋อ
เออเนี่ยตัวนี้ตั้งนะตัว ตัด
อันนี้เป็นตัวเก่านะ
ผมมอง
ยุ้งยุ้งข้าวเก่านะครับ อ่าก็มีการบูรณะขึ้นมานะ สูงครับสูง ไม่เหมือนแถวบ้านผมจะไม่สูงเท่านี้นะครับอันนี้ถือว่าสูง อันนี้เป็นรูปของลุงโฮจิมินห์ ตรงนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้โบราณนะครับ ที่ทาง บ้านโฮจิมินห์ได้เก็บสะสมไว้แล้วก็ให้ เพื่อนๆที่ เข้ามา ศึกษาวัฒนธรรมของโฮจิมินห์ได้มาดูนะครับ เครื่องใช้โบราณเครื่องของของใช้โบราณนะครับ ก็จะมีจำพวกหม้อนะครับ อันนี้หม้อนะครับ แล้วก็จะมีตาชั่งนะครับ นาฬิกานะโบราณ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถที่ถ่ายทอดมาทาง ในรูปของเครื่องใช้ได้นะครับ ด้านในนะครับที่เข้ามา บ้านชั้นเดียวตรงนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ ภายในนะครับ ภายในบ้านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่มา ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ในประวัติศาสตร์ของ เวียดนามที่เข้ามาในประเทศไทยของเรานะครับที่บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็กด ติดตามกดแชร์ให้กับ ครูสอบ ฮันแน่วออนทัวร์ด้วยนะครับ